โอเคครับก็กราบสวัสดีด้วยนะครับทุกคนก็วันนี้มาอยู่กับช่องวุฒิสแก๊สมันนี่อีกแล้วนะครับ และก็วันนี้นะครับพี่จะมาแจก บัตร ทรูมันนี่ นะครับ1ใบนะครับ ก็ 1,000 บาทนะครับ ถ้าใครเจอแล้วนะครับ ก็ เติมเลยนะครับ อย่าเพิ่งทำอะไรนะครับ เอาไปเติมก่อนเลยนะครับ เอาไปเติมก่อนได้ก่อนนะครับ ก็คนที่ได้นะครับก็ ยินดีด้วยนะครับ ก็ยินดีที่ได้นะครับ ส่วนคนที่ยังไม่ได้นะครับ ก็ ไม่ต้อง เสียใจไปนะครับ เพราะว่าพี่เนี่ยมีแจกทุกวันเลยนะครับ ก็เข้ามาติดตามพี่แล้วก็ มาลุ้นรับเงินได้นะครับ เพราะว่าพี่แจกนะครับ 100% ครับทุกคนจริงๆนะครับ 100% เลยนะครับ เพราะว่าในช่วงนี้นะครับ ช่วงนี้พี่แจก เพราะว่าหาเงินจากที่อื่นมันยากนะครับ พี่ก็อยากช่วยที่จะแบ่งเงินแจกเงินนะครับ การหารายได้ออนไลน์นะครับ โอเคไหมครับน้องๆนะครับ ก็แจก 1,000 นะครับ 1,000 2,000 นี้นะครับ คงไม่เท่าไหร่นะครับ ก็ แจกให้กับน้องๆเลยนะครับ ที่เข้ามาเล่นหรือว่าเข้ามาดูนะครับ โอเคไหมครับ ก็ไปหารหัสกันเลยนะครับ มันจะอยู่ท้ายคลิปหรือว่าต้นคลิปหรือว่ากลางคลิปนะฮะก็ไปหาเลยนะครับ ใครเร็วใครได้นะครับ ก็จังหวะนี้ก็ต้องหาแล้วนะครับ ก็ไปหากันเลยนะครับ เอาไปเติมก่อนเลยนะครับ อย่าเพิ่งไปทำอะไร เอาไปเติมก่อนเลยนะครับ คนแรกเท่านั้นที่จะได้นะครับ โอเคครับ ก็กดติดตามให้พี่ด้วยนะครับ เพราะว่าพี่แจกตลอดเลยนะครับ โอเค กดกระดิ่งด้วยนะครับ